แกงอ่อมจ้า แกงอ่อมพวงไข่ อาหารบ้านๆ ครัว Janpen จ้า แซ่บนัว ค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆ ทำแกงอ่อมไก่ค่ะ วันนี้เราได้พวงไข่ พวงไก่ไข่มา ก็เลยจะเอามาลองทำแกงอ่อม แต่ว่าวันนี้เราไม่มีมะเขือ เราก็เลยจะใส่แค่ฟักทองกับบวบค่ะ แล้วก็จะ นี่เดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่ไข่ พวงไข่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ทีหลัง เพราะว่า กลัวเขาเปื่อย อันนี้เป็นที่เราต้มแล้วเรียบร้อยเนาะ นี่ไข่ ก็เติมน้ำปลาร้าเหมือนเดิมจ้ะ จะไม่ทำเค็มมาก ทำไปก่อน แล้วก็ค่อยเติม อันนี้ผงซุปผักจ้ะ ผงซุปผักก็พอประมาณ เพราะเดี๋ยวรสจะเข้มไป ก็รวน รวน จริงๆ เขาสุกแล้วล่ะ แต่ว่าเรารวนนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมน้ำนิดนึง เติมน้ำนิดนึง ก็จะเป็นแกงอ่อมไก่ ตัวนี้ก็ไม่มีใบแมงลักอีกละ เราก็จะใส่ใบผักชีลาวจ้ะ ใบผักชีลาวจ้ะ อ่อมไก่ ก็มีฟักทองแล้วก็บวบนิดนึงค่ะเพื่อนๆ เราก็จะใส่บวบกับฟักทอง ก็คนให้เข้ากัน ระหว่างที่รอฟักทองเราสุก เราก็คน แต่ว่าอันนี้จะใช้เวลาหน่อยนึงค่ะ อันนี้ฟักทองจ้ะ นี่คือพวงไข่ อันนี้คือไข่ทั้งนั้นเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำแกงอ่อมกัน อันนี้เราใส่บวบลง ใส่ฟักทองลงไปแล้ว เดี๋ยวรอฟักทองสุกแล้วเราก็ค่อยใส่บวบ จะได้ไข่เขาจะได้ไม่เปื่อยค่ะ ก็ใส่ทุกอย่างไปเรียบร้อย แล้วก็ใส่พวงไข่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมาชิมรสกันค่ะว่าแกงอ่อมเราจะเป็นยังไง อันนี้ใส่ข้าวคั่วแล้วค่ะ ก็แกงอ่อมของอาหารบ้านๆ ครัว Janpen ก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความหอมเนาะ แล้วก็อันนี้เหมือนน้ำเราน้อยไปนิดนึง เราเติมน้ำลงไป ก็ค่อยมาชิมรสอีกครั้งหนึ่ง เยอะมากเพื่อนๆ มา มา มาทานด้วยกันจ้า ใครอยู่โซนไหนก็มาทานเนาะ แกงอ่อมไก่ แกงอ่อมพวงไข่ค่ะ พวงไข่ โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า หน้าตาดูดีมากเลยจ้ะ ใส่เครื่องเยอะ ใส่ผักเยอะค่ะวันนี้ โอเค มาทานด้วยกันครับเพื่อนๆ มาจ้า แกงอ่อม แกงอ่อมแซ่บนัว แกงอ่อมไก่ พวงไข่ค่ะ จะนี่ใช้พวงไข่ โอ้ย หอมใบแมงลัก หอมใบผักละผักชี ผักชีลาว แล้วก็คั่วจ้ะ ที่สุดอีกแล้วจ้ะ วันนี้กินข้าวเยอะๆ อีกแล้วจ้ะ